คันนี้เป็นไรครับ
โอ้ คันนี้นะครับลูกค้าได้เอามาเช็คนะครับผมว่าอ่ารถทำห้าสิบมิลมานะครับแล้วก็มีอาการขี่ไม่ได้สะดุดนะครับผมทีนี้ลูกค้าเลยเอาไปเปลี่ยน ปั๊มติ๊กนะครับแล้วก็น่าจะแยงหัวฉีดมานะครับผมแต่เนี่ยลูกค้าเนี่ยคือเขาน่าจะแยงเองหรือยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับผมเพราะว่าเขาให้รายละเอียดมาไม่ครบ ทีนี้ผมเลยถอดหัวฉีดเช็คนะครับอันนี้ที่แยงหัวฉีดเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะไม่ได้ใช้ที่แยงหัวฉีดของผมแน่นอน นะครับผม เพราะว่าแยงออกมาแล้วรูแบบใช้งานไม่ได้นะครับถ้ารูบี้รูตันบุบแบบนี้ใช้งานไม่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าที่แยงหัวฉีดของผมนะครับแยงออกมาต้องเป็นแบบนี้ อันนี้หกรู อี เดิมๆนะอันนี้ผมแยงแล้ว นะครับ นี่นะตัวนี้แยงแล้วตัวนี้ที่ลูกค้าแยงมานะครับผมนี่และอันนี้ตัวนี้เดิมๆนะครับความต่างมันก็จะต่างกันเยอะมากนะครับผมคือที่แยงหัวฉีดเนี่ยอ่ามันแค่หลักสิบบาทนะครับอันนี้ผมก็แนะนำนะครับผมถ้าเกิดว่าถ้าจะแยงนะครับไม่ต้องไปเขาเรียกว่ายังไงไม่ต้องไปสรรหาอะไรมาทำเพื่อจะแยงนะครับหรือถ้าเกิดว่าอ่าคุณมีความรู้มีวิชาที่จะรับที่แยงแล้วมาแยงอันเนี้ยผมก็ไม่ห้ามก็รับมาแยงได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าจะไปแยงแบบนี้ไม่แนะนำเลยนะครับมันมีผลเสียเยอะมากถ้าแยงอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องเปลี่ยนหัวฉีดใหม่แล้วนะครับเพราะว่ามันใช้งานไม่ได้มันบุบไปแล้วนะครับผมเราจะมาแยงใหม่รับใหม่อะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าที่แยงหัวฉีดของผมเนี่ยผมทดสอบมาแล้วว่ามันสามารถแยงแล้วออกเป็นฝอยนะผมสามารถจ่ายน้ำมันได้เยอะกว่าเดิมแน่นอนนะครับที่แยงหัวฉีดนะอันนี้ขายวันหนึ่งเนี่ยสามสิบสี่สิบตัวนะครับผมต่อวันนะก็คือ มันใช้งานได้จริงนะครับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปนั่งค้นหาว่าจะแยงยังไงให้มันออกเป็นฝอยอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าที่แยงตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่แพงนะครับสามารถใช้งานได้จริงหลักสิบบาทแน่นอนนะครับไม่เป็นแบบนี้นะครับไม่เสียแน่นอนนะครับผมถ้าแบบนี้เสียนะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งลูกค้านะครับว่าต้องเปลี่ยนหัวฉีดเลยนะครับผมก็ฝากพี่ๆไปด้วยนะครับที่แยงหัวฉีดนะครับพี่ๆคนไหนนะครับสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับผม